พี่ปูปิดแล้วเมื่อกี้ แล้วพี่ปูก็ไอ้นี่ใหม่แล้ว ใหม่แล้วแต่ยังไม่เห็นมาเลย มาแล้วยังเนี่ย มาไหมคะ มาแล้วยังมาแล้วยัง มาไหมพี่ออย ของมันสวยมากเลยนะเนี่ยพอเปิดของสวยแล้วชอบเป็นแบบนี้ทุกทีเลยอะ มาแล้วยังคะพี่ขาหนูขอ
มาแล้วมาแล้วลูกค้าลูกค้าลูกค้ามายังลูกค้าเข้ามาใหม่ไหมยัง เดี๋ยวรอแป๊บนึงบอก
พี่จ๋ามาแล้วยังหลุดอีกไหม พี่จ๋ามายังคะ หนูรบกวนพี่ๆช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหมคะ หนูรบกวนพี่ๆช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหมคะใครเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาแล้วสติกเกอร์หน่อยได้ไหมคะ ใครเข้ามาแล้วหนูขอสติกเกอร์หน่อยได้ไหมคะ พี่ฟ้าขอบคุณค่ะทำไมมันยังไม่มาอีกอ่ะเป็นไรน่ะ พี่ฟ้าเสียงชัดนะ
หน่อยได้ไหมคะใครเข้ามาแล้ว แล้ว สติกเกอร์หน่อยได้ไหมคะ
พี่ฟ้าเสียงชัดนะ
ไอ้รีวิวรีวิวของ
อ่ะพี่ออยช่วยดูพี่ปูหน่อยมายัง
อ่าคัดจ้าพี่ฟ้าบอก โอเค
ชัดนะ
ของพี่เติร์กเอาเพิ่มรูปหนึ่ง บอกเป็นเดียวเลย
สองลูกส่งแล้วแล้ว
ชัดไหมลูกค้า
ของสวยของดีราคาโดนแม่รีบมาเลย
สองกระสอบนี้บอกได้เลยมีของเด็ด
เบื่ออินเทอร์เน็ตมากเลยเนี่ย
มาไหมมาไหมมายังมายัง
สวัสดีนะคะ
ชัดไหมลูกค้า
ของสวยของดีราคาโดนแม่รีบมาเลย โอเคไม่หลุดแล้วนะ ไม่หลุดแล้วนะ ขายาวชายรวมแบรนด์เบอร์หนึ่ง ขายาวชายรวมแบรนด์เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งค่ะพี่เบอร์หนึ่งค่ะก้อนที่หนึ่งค่ะตัดเลยนะ ตัดแล้วนะ
ไม่ทัน
ตัดเลยนะ
ชุบ
ตัดได้เลย
บอกโรงการว่าจะออกอะไรบ้าง
กระสอบที่เปิดรีวิวจะไม่มีโปรส่งฟรีนะจ๊ะ เป็นสินค้าที่หนูจัดราคาโปรนะแม่
มีมีใครจะพิมพ์รับก่อนเปิดไหม
เออใครเอาก้อนรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลย
บอกได้เลย มีของเด็ดมีของเด็ด
ส่วนใครจะเอาก้อนใหม่นะคะเดี๋ยวขึ้นรหัส ซี เอฟ ให้พี่ดำบอกว่าก้อนนี้เจอของเด็ดหลายตัวมากเลย
มีของเด็ด
พี่ดำบอกก้อนนี้เจอของเด็ดหลายตัวมาก
ตัวเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย บอกได้เลยกระสอบนี้มีของเด็ด กระสอบต่อไปก็เด็ดเหมือนกัน
ป้ายนี้หนูเปิดรีวิวเป็นร้อยร้อยกระสอบแล้วค่ะ
ของเด็ดของเด็ด
เชื่อได้เลยค่ะบอกเลยเปิดรีวิวเป็นร้อยร้อยก้อนแล้วเชื่อได้มั่นใจได้สบายใจได้นะฉันเห็นแล้วนะตัวนั้นน่ะ อ่ะตัวนี้ใครทำราคาได้พันพันห้าหนูดีใจด้วย ตัวนี้ใครทำราคาได้หนูดีใจด้วย พันพันห้าเอาไปทำราคาได้เลยนะ
ตัวเดียวตัวเดียวกันมีคนละฝั่ง
นูดี้มาแล้ว ก้อนนี้ใครจะเอาพิมพ์รับรีวิวได้เลยจ้า
มันมาสองตัวเลย
ฮ่า นูดี้สองตัว บอกแล้วว่ารหัสนี้เด็ดมากก้อนนี้ใครจะเอาพิมพ์รับรีวิวได้เลยนูดี้โผล่สองตัวแล้วจ้าแม่
มันมีไหมมีไหม
นูดี้โผล่สองตัวแล้วแม่
ขอรื้อก่อนนะฮะค่อยดู
ใครขายเป็นนี่คือแบบพันพันห้าได้เลยนะตัวหนึ่งอ่ะ ใครเอาก้อนนี้รีบพิมพ์รับรีวิวมาเลย ใครเอาก้อนนี้รีบพิมพ์รับรีวิวมาเลย
เออ ตัวแรกนี่ตัว
ใครเอาก้อนนี้รีบพิมพ์รับรีวิวมาได้เลยค่ะ นูดี้จ้ะสองตัวโผล่มาได้ยังไง สวยมากลีนดีน
เข้มเข้มอยู่
เดฟเดฟเดฟ นะ ขายาวชายรวมแบรนด์เบอร์หนึ่งงาน สาม เอ ค่ะพี่ขายาวชายรวมแบรนด์เบอร์หนึ่งงาน สาม เอ พี่ดำแป๊บนึงนะพี่ดำยกไปก่อน รีบไม่ต้องรีบ
เนี่ยเนี่ยทรงเหมือนจีสตาร์เลย ใช่ ผมขาวเข้มมาก มีสีเข้มสีเขาเข้ม
งาน สาม เอ นะงาน สาม เอ นะ ใครจะเอาก้อนใหม่พิมพ์รหัส ซี เอฟ มาได้ค่ะใครจะเอาก้อนใหม่พิมพ์รหัส ซี เอฟ มาได้ ใครจะเอาก้อนใหม่รีบพิมพ์มาได้เลยส่วนใครจะรับรีวิวก้อนนี้พี่จ๋า พิมพ์รับมาเลยไวๆจ้ะนูดี้โผล่มาสองตัวแล้วจ้า เจ็ดพันห้าร้อย ไม่ต้องเอาไป หกพันแปดร้อย ก็ไม่ต้องเอาไปจัดโปรให้เหลือแค่ก้อนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ เหลือก้อนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ มายกนูดี้มาเลยยกนูดี้มาเลย
พอยังไม่ได้ส่งยอดให้หน่อย สองเดี๋ยวส่งนะ
นูดี้มาเลย ไปไหนแล้วเมื่อกี้นูดี้ไปไหนละ นูดี้มาสองตัวเลยนะนี่คนขายเป็นนะจ๊ะ พี่งานช็อปแตะหลักหมื่นนะ แตะหลักหมื่นเลยนะ นี่นะรุ่นของเราเขานะ D S Rain Skinny Lean นะมาครบนะคะเอวสามสิบยาวสามสิบจ้ะแม่
จะได้สีเข้มด้วย
เป็นไงนี่สีเขามาแบบนี้นะคะ นูดี้ เนี่ย
เนี่ยเข้ม
คือเอาว่าเนี่ย ปลายขาทุกอย่างจบเดิม จบเดิมตัวแรก ไหนนูดี้อีกตัวหนึ่ง ไหนนูดี้อีกตัวหนึ่ง นี่นะตัวแรกนะ สอบนี้เจอสองตัวตัวที่สอง งานกระดุม ตัวที่สองงานกระดุม นี่นะรุ่นเขานะ นี่รุ่นของเขานะ เอวสามสิบสี่ความยาวสามสิบหกสเวตเตอร์ป้าย แอล วี หมดยังพี่อ๋อยสเวตเตอร์คอกลม
มีมี
มีค่ะพี่ทักได้เลย อ่า ตัวที่สองนะคะหนึ่งพัน หนึ่งพันห้าใครขายได้ใครทำเป็นก็เอาไปทำราคาได้เลยจะเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยแล้วแต่พี่ต้นทุนอยู่ในกระสอบตกตัวละหนึ่งร้อยบาท นี่ นะ งานช็อปก็ ถ้าเป็นรุ่นแปลกๆก็ ถ้าเป็นรุ่นแปลกๆแบบนี้ก็หลายพันค่ะ หกพัน เจ็ดพัน อ่ะสอบนี้มาสองตัวค่ะมาได้ไงปกติจะเจอตัวเดียว ปกติถ้าเจอก็เจอตัวเดียวสอบนี้มาไงสองตัวใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลยจ้ะแม่ ใครเอาก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลยค่ะงานเด็กมีอะไรบ้างมีกางเกงมีแจ็คเก็ตมี spring summer wear จ้ะพี่ โปรโมชั่นเหลือก้อนละ หกพัน บาทนะใครจะเอาก้อนนี้รีบพิมพ์เลยจ้ะ ใครจะเอาก้อนนี้รีบพิมพ์ได้เลย ใครจะเอาก้อนนี้รีบพิมพ์ได้เลย
ยูริมแดง
Uniqlo ริมแดงจ้ะแม่ เจ็ดพันห้าร้อย ไม่ต้องเอาไป หกพันแปดร้อย ก็ไม่ต้องเอาไป จัดไปเหลือแค่ก้อนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะแม่คะ
ยูนิโคริมแดง
Uniqlo ริมแดงจ้า ตกเฉลี่ยแล้วตัวละหนึ่งร้อยบาทในกระสอบค่ะเบอร์หนึ่งเกรด สาม เอ ค่ะ เบอร์หนึ่งเกรด สาม เอ ผ้าตัวนี้นะ ด้านสุดๆอ่ะ ดูดิ สุดๆจ้ะริมแดงจ้ะ ใครอยากรับก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวได้จ้ะ หรือใครจะรับก้อนใหม่พิมพ์รหัส ซี เอฟ ได้เลย จี หนึ่ง เท่ากับจำนวนใครจะรับก้อนใหม่พิมพ์รหัส ซี เอฟ ได้เลย จี หนึ่ง เท่ากับจำนวนค่ะแม่สวยมากอ่ะ เนี่ยพี่ดูดิตูดเป้าเต็มนะงาน สาม เอ ตกเฉลี่ยตัวละร้อยนะ สวยมากเลยอ่ะแล้วไซส์ก็คือดีมากเลยอ่ะคือแบบ สามสี่ สามหกอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ธานีขอบคุณมากค่ะ
ต่อมา ต่อด้วย เอช เอ็ม
เอช แอนด์ เอ็ม งานกระดุมค่ะอู้ได้พี่ธานีนะพี่ฟ้าไม่ทันนะพี่ฟ้าเดี๋ยวรอกระสอบต่อไปนะ
เข้มเลยนะ
พี่ฟ้ารอสอบต่อไปนะได้พี่ธานีนะ
ดี เค เอ็น วาย
ดี เค เอ็น วาย แบรนด์ฉ่ำๆจ้า อ่าพี่ออยจดแล้วนะ
เพิร์กแลนด์
แบรนด์ดีมาก พี่ฟ้าเดี๋ยวรอก้อนต่อไปนะ
วาคอม
วาวข้อมูแต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์ แต่ละแบรนด์ดูสิ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ปูเปิดปูเปิดรหัสเนี้ยพี่ถ้าพี่เห็นนะปูเปิดเยอะมากเลยนะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ปูเปิดไม่ต่ำกว่าร้อยร้อยก้อนแล้วค่ะรหัสเนี้ยเปิดเยอะจริงๆค่ะ ขายาวชายรวมแบรนด์เบอร์หนึ่ง ปูเปิดเยอะมาก เนี่ยดูโห แต่ละตัว ก้อนใหม่ จี หนึ่ง เท่ากับจำนวนได้เลย นะก้อนใหม่ จี หนึ่ง เท่ากับจำนวนได้เลยงาน สาม เอ เปิดมาแล้วพี่ขายได้ทุกตัวไม่ผิดหวัง นะงาน สาม เอ เปิดมาแล้วพี่ขายได้หมดทุกตัว ขายได้หมดทุกตัว
วอลคอม
ว้าวคมวาวคมนี่ก็ใช้ได้นะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ที่บ้านเราคนไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยใส่หรือเขามีช็อปบ้านเราเปล่าวะน่าจะมีนะพี่ อาจจะอยู่แบบ
แล้วได้เป็นสีเข้มๆเลยนะ
เออตกเฉลี่ยตัวละหนึ่งร้อยบาทค่ะงาน สาม เอ
เบอร์หนึ่งจริงๆ
เบอร์หนึ่งจริงๆนะงาน สาม เอ ตกเฉลี่ยตัวละหนึ่งร้อยบาทนะ ดูแต่ละโตแต่ละโต แต่ละโต
เข้มมาก
โหนูดี้มาไงอ่ะก้อนเนี้ยสองตัว
เข้ม
นิวนูดี้มาไงก้อนเนี้ย เนี่ย ใครจะเอาก้อนใหม่พี่พิมพ์ได้เลยนะพี่พิมพ์ได้เลยนะ รีดเพิ่มตัวนี้จะมีโปรค่ารีดเหลือก้อนละสองร้อยจ้ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นของ จี เจ็ดสอง มีโปรค่ารีดเหลือก้อนละสองร้อย
ยูเอส คนขี่ม้า
รับแฟนรอเลยนะ ใช่ป่ะ โปโล
สวยๆ
สวยทั้งนั้นเลยอ่ะ ผ้าก็สวยงานสะอาด งานสะอาดเธอ ดูสิ นี่ ผ้าสวยงานสะอาด เบอร์หนึ่งนะคะพี่เบอร์หนึ่ง Banana Republic จ้ะ ใครจะเอาก้อนใหม่นะ พิมพ์ได้จ้ะ วิโอเนวี่ค่ะเดบอะ
ดีเซล
ดีเซล original อ่ะไซส์เดิมอ่ะ งานเดิมอ่ะตัวนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าทรง basic เนาะทรง basic เนี่ยดูดิพี่ตูดเป้าเต็มแล้วผ้าคือแน่นมากจ้ะผ้าแน่นมากตูดเป้าคือเต็ม ตัวนี้อะไรวะ ป้ายสวยเนาะ G Star อยู่ด้านล่าง รีวายเดนิเซนนะจ๊ะ G Star Roll ใช่ไหม
สี่
โอ้กระบอกเล็กกระบอกเล็ก กระบอกเล็กเดี๋ยวนี้ G Star เขาก็พัฒนานะ ไม่ทำเป็นแบบ อะไรอะ
ดีนิเซน
งานกระบอกแบบเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเออทำแบบว่าสไตล์แฟชั่นตอบโจทย์วัยรุ่นอะไรเงี้ย
ตัวน่ะ บอลลีดเบอร์หนึ่งของพี่เติร์กด้วย ไอตีมันรู้อยู่
Big Star ตูดเป้าเต็มมากดูสิเป็นทรงเลกูล่า ขายง่ายขายดี พี่จ๋าหนูดีใจด้วยอ่ะ
สวยนะ
อืม เนี่ยดูดิ
กระสอบต่อไปก็เด็ดไม่แพ้กัน
พี่ทุกก้อนที่เราเปิดนะสวยๆทั้งนั้นเลย เวลาที่แบบเปิดรีดลูกค้าเอาไปเปิดเองอะไรเงี้ยโอ้ยส่งรีวิวมา ให้เราดูรหัสเนี้ยเราเห็นจนแบบว่ามันมัน มันก็เรียกอะไรมันชินตาไปเลยอะเนาะ คือเราเห็น
เป็นนี่นะ
เออเห็นจนแบบ ความที่เราเปิดบ่อยอะพี่ตัวนี้งาน deadstock นะคะ ไปสติ๊กเกอร์ยังอยู่ คือเห็นเห็นบ่อยมากอะเห็นบ่อยมาก ตกเฉลี่ยตัวละหนึ่งร้อยแต่พี่ดูงานได้เลยว่าเปิดมาแล้วคือพี่ขายได้หมดทุกตัว พี่ขายได้หมดทุกตัว Old Navy สไตล์ขาดเดิมอะ Guess ต่อจ้ะแบรนด์เยอะมาก เนี่ยใครจะเอาก้อนใหม่นะคะ พิมพ์ได้เลยโปรเหลือก้อนละ หกพัน บาท
ที่นี่สุด
Levi's Signature ตูดเป้าเต็มผ้าแน่นมากจ้า Levi's Signature แล้วต่อด้วย เอช แอนด์ เอ็ม จ้ะ
และคนขี่ม้า
แล้วก็ Ralph and Lauren Polo จ้ะเออเอาไปแล้วก็ต่อด้วย Levi's Signature จ้ะแบรนด์ชุ่มฉ่ำจ้ะ
โอเนวี่
Old Navy จ้ะแบรนด์ชุ่มฉ่ำจ้ะพี่
โอลิเตอร์
Hollister ขาดเดิมงานกระดุมไม่จบมาต่อกันที่ Gap ค่ะ เนี่ยต่อเนื่องพี่ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
แล้วก็ไปที่อเมริกัน
ไปที่ American Eagle ค่ะ มาจบกันต่อที่ Levi's Denizen จ้ะ นี่งาน deadstock ใหม่มือหนึ่งค่ะ นี่นะ ป้ายก็ยังอยู่ครบนะคะพี่นะ นี่ป้ายอยู่ครบนะคะ เออแบรนด์เขาดีล่ะเอ้าปิดท้ายกันที่ Levi's Signature นะคะอ่ะเดี๋ยวหนูเปิดก้อนที่สองให้ค่ะ หนูเปิดก้อนที่สองให้ค่ะ ใครจะเอาก้อนที่สองนะคะ รีบพิมพ์รับรีวิวให้ไวเลยนะ เปิดต่อก้อนที่สองค่ะ
น่ามีใครจะพิมพ์รับก่อนหรือยังมีหลังเลย เด็ดไม่แพ้กระสอบเลย
พี่ดำเห็นแล้ว พี่ดำพี่ดำบอกว่า
ตัดรอเลย
ตอนตอนกิ้งกระสอบลงมาน่ะเห็นละ เออ คือหยิบมาแบบไม่ได้อะไรเลยนะ กลิ้งกระสอบนี้กลิ้งกระสอบนี้แต่เออดู ของเขาเด็ดทุกสอบพี่อันเนี้ย เด็ดทุกสอบพี่ กระสอบที่สองใครอยากจะรับกระสอบนี้พิมพ์รับรีวิวได้เลย กระสอบที่สองค่ะใครจะรับก้อนนี้ เด็ดไม่แพ้กันพิมพ์รับรีวิวมาได้เลยโปรหรือโอ้ย replay
นู่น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 
ว้าว หนูดีมาด้วยก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์รับรีวิวมาเลย หนูดีมาด้วยหูยตัวนี้ replay
เขาเรียกว่ามือดี
ตัวนี้หนูดี
ปล่อยกายเดิมๆตินปิน
ตัวนี้รุ่นอะไรอ่ะ ตินฟินนะ ตินฟินนี้ก็หลักพันอยู่นะ เอวสามสี่ยาวสามสี่นะแม่โอ้ย ใครจะเอาก้อนนี้แม่รีบพิมพ์รับเลย
โอ้มีเจอเข้มมากเลย
อุ้ยอะไรเนี่ยปวดสองลูกเจอสองลูกเลยอ่ะ
มือดี
เออ
แอปเปิลสไลเตอร์เจอเชอรี่
ลูกค้าชอบ เออลูกค้าชอบให้พี่ดำหยิบ ลูกค้าชอบให้พี่ดำหยิบให้
ลูกดีเทลเข้มมากเลย
สวยพี่สวยมากดูดิอ่ะเต็นฟินด้วยอ่ะ
ลูกสองพิมพ์รับสองเหรอพี่
พี่ฟ้ารับก้อนนี้ขอบคุณมากค่ะพี่ฟ้าแคบค่ะพี่ฟ้าขาพี่ฟ้าแคบค่ะพี่ฟ้าเดี๋ยวพี่ฟ้าแคบคู่กับ replay นะเดี๋ยวหนูเอา replay replay พับให้ก่อน replay หนูยังไม่ได้ยก พี่ฟ้าแคบค่ะ แคบแล้วพี่ฟ้ากดหนึ่งได้เลย
พี่ฟ้าใส่ใส่
พี่ฟ้าแคบแล้วกดหนึ่งเลย พี่ฟ้าแคบยัง พี่ฟ้าแคบยัง น่าจะแคบแล้วแหละ
เข้มเข้ม
แคบแล้วยังพี่ฟ้าแคบยัง โอเคพี่ฟ้าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูส่งไปทาง inbox นะพี่ฟ้านะ
ถูกค่ะ
โอ้ยสวย
โบซาเช่
โมซาเช่ด้วยเหรอ
ดูดีเทลเข้มปีอะตัวนี้
เห็นเลยใส่เอวาทิ
พี่ฟ้าให้รีดด้วยไหม พี่ฟ้ารีดด้วยไหมพี่ฟ้ารีดด้วยไหม โวซาเช่ก็มาอันนี้อะไรอ่ะ ดีเซล พี่ฟ้ารีดด้วยไหม ดีเซลนะตัวนี้ดีเซลนะ โวซาเช่นะโวซาเช่
เบอร์ชาเช่ เบอร์ชาเช่โอซาเซ่ นี่จีสตาร์
โอ้ยแบรนด์ฉ่ำมากเลย
จีสตาร์
รีดด้วยนะได้เลยจ้ะพี่จ๋าได้เลยจ้ะเดี๋ยวหนูส่งยอดให้
โลเก้าหกด้วยเนี่ยสีขาวไม่ค่อยเจอลูก
นู่นสวยอ่ะ
อุ้ยตัวนี้ไม่เจอนานมากแล้วโรเก้าหกทำราคาได้นะ โรเก้าหกทำราคาได้ นานแล้วเนาะเราไม่เจอเนาะ
ไม่เปื้อนเลย
นานแล้วนานแล้วเราไม่เจอนานละ โอ้ยดีใจอ่ะ
สวยนะมีตาเรือเข้า
เนี่ย เบลหลังเก้าหก
นี่ก็เบอร์ซาเช่
วัวซาเช่
ซาเช่ หัวทิมตา ออกสีเข้มหน่อย
อืม สวยมากเลยอ่ะ สวยทุกล็อตสวยทุกก้อน สวยทุกกระสอบเป็นไงพี่หนูบอกแล้ว อ้าวเมื่อกี้เมื่อกี้นูดี้ตัวนี้นะเมื่อกี้นูดี้ตัวนี้นะ ใครจะเอาก้อนใหม่ จี หนึ่ง เท่ากับจำนวนนะ ก็แล้วก็ตัวนี้รีเพลย์ที่ถืออยู่เมื่อกี้นะ
เราเพื่อนอยู่
รีเพลย์นะ สวยอะ่ะ อันนี้อะไรอะป้ายหนังแบบนี้ ยี่ห้ออะไรอะ ป้ายทำสวยอะเป็นหนังอะพี่ดู เปิดทุกรอบเปิดทุกล็อตให้พี่ๆได้เห็น ว่างานเขาสวยจริงเขาเป็นแบบ เขาเป็นแบบ สาม เอ จริงนะ โอเนวี่จ้ะ อันนี้อะไรอ่ะ ป้ายสวยอีกแล้วอ่ะ โอเท่อะ ตูดเป้าเต็ม งานกระดุมด้วย ตูดเป้าเต็ม เน้นเข้มๆเลยงาน สาม เอ เน้นเข้มๆเลย เน้นเข้มๆเลย เน้นเข้มๆผ้าแน่นๆผ้าเต็มๆเลยจ้ะ ใครจะเอาก้อนใหม่ จี หนึ่ง เท่ากับจำนวน เปิดทุกรอบเปิดทุกล็อตสวยทุกรอบสวยทุกล็อตจ้ะพี่ ตกเฉลี่ยตัวละหนึ่งร้อยบาทแต่งานพี่เปิดมาแล้วพี่ขายได้หมดทุกตัว
แก๊ป
ขายได้เกินราคาค่ากระสอบ
แก๊ปจ้ะ ใช่ค่ะขายได้หมดทุกตัว ขายได้หมดทุกตัว ตูดเป้าเต็มๆนะ ตัวนี้แปลกอ่ะยี่ห้ออะไรวะ ดูทรงดูงานซะก่อนตูดเป้าเต็ม รีวี Signature ไซส์ก็สวยนะคะพี่ ไซส์สวยๆรีวี Signature รีดอย่างเดียว จบปิ๊ง
นี่ก็กริปเลย
อืม เฮ้ยตัวนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ คราวคราวคราว แปลก บางแบรนด์ก็ไม่เคยเจอ สวยมากเลยอ่ะพี่ ตูดเต็มเต็มเป้าเน้นเน้น จีสตา เขียวขี้ม้า พี่ฟ้าขอบคุณมากค่ะพี่ฟ้าโอนเร็วอยู่แล้วแหละ ขอบคุณนะคะ ลักกี้ดูตูดดูเป้า เน้นเน้นเต็มเต็มแน่นแน่นจ้ะ ก้อนใหม่พี่พิมพ์ได้นะ บอกแล้วว่ารหัสนี้คือสวยมากหนูเปิดแบบว่า เปิดเป็นร้อยก้อนแล้วค่ะพี่งานตัวนี้มีลูกค้าเปิดรีดทุกวันค่ะพี่หามีลูกค้าเปิดรีดทุกวัน มีเปิดรีดทุกวันแล้วก็ มีลูกค้าให้ตัดตัดกระสอบหน้าร้าน แต่งานรีดนี่มีทุกวันเลยนะอันนี้เนาะมีทุกวันเลยมีทุก
ตีหรือเปล่า
G Star ค่ะ เหมือนกับ ดี เอ็กซ์ บี อ่ะ Euro ดี เอ็กซ์ บี เออมีทุกวันเลย เปิดกันเปิดกันจนแบบ เปิดกันจนแบบว่ามันเห็นแบบชินตาชินมือแล้วพี่ จริงนะ อเมริกันคลาสสิก ดูตูดดูเป้าจ้ะพี่ สวยเกินเบอร์ เดฟเดฟสวยสวยทรงสวยสวย ขายได้ทุกตัวพี่ ขายได้ทุกตัว ตูดเป้าเต็มเต็ม พี่ทำเอามากี่ลูกอ่ะ สองลูกใช่ไหม ต่อไปต่อไปเป็น ดี เอ็กซ์ บี นะนี้เรา EPZ แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะเป็น ดี เอ็กซ์ บี Euro Pant ดี เอ็กซ์ บี กันบ้าง ดี เอ็กซ์ บี จะต่างกับ EPZ ยังไงอยากรู้ รอสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูงานพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูงานพร้อมๆกัน ผมพี่ดำวันนี้พี่ดำจะถูกหวยแน่เลยงวดนี้
ซื้อสามสี่ออกสองสี่เกือบตก
เออแต่เกือบละเกือบละอีกนิดเดียวละอีกนิดเดียวละ ใกล้ละ
สามมาจะไปอยู่หน้าสอง